ก่อนอื่นกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมเดี๋ยว EP นี้ เราจะไปลงเหมืองกันนะครับผมหาเพชรแล้วก็ EP หน้าถ้าได้เพชรมาก็จะทำที่ขุดแล้วก็ไปทำ ตัวนรกนะครับผม EP หน้า เราน่าจะไปลุยนรกกันเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง ก็เยอะเกิน โอเค แค่นี้ก่อนทอดไปเผาเหล็กข้างล่าง ทำที่ขุดไปเผื่อสักอันหนึ่งพอดี ทำข้างล่างก็ได้ปะ เดี๋ยวนอนก่อน ก่อน เอียนเดียว ทำเพิ่มอีกสักสองอันพอดี ขุดเลยปะ เพื่อนมาขุดไว้ ไม่รู้ว่ามันขุดอะไรบ้าง โอเค ขโมยของคราฟตรงนี้ไปด้วย ข้างล่างเผื่อได้ใช้ ดูว่าวันนี้จะได้ไดมอนด์ไหม อยากได้นะ ขาดแคลนชิบหายตัวนี้ เรามีโล่แล้วเราไม่กลัวเฮ้ย กลัวหลงทางว่ะ ถ้ำนี้เพื่อนน่าจะลงไปแล้ว เราขุดลงไปเพิ่มแล้วกัน ขุดลงไปเพิ่มก่อน จ๊ะเอ๋ ข้างล่างเป็นดันเจียนหรือจ๊ะ เดี๋ยวเราขุดแต่งฝาข้างบนก่อนก็ทำทางขึ้นมา ตัวอะไรมันจะเอนะ เรียบร้อยเลยนะ ทำทางขึ้น ว่าจะเอาดินลงมาด้วยไม่ได้เอาลงมา ดินนี้ก็ขุดยากชิบหายเลย แม่งเลย <laughs> ข้างล่าง โอเค มาขึ้นได้เรียบร้อย โอเค ถึงเวลาออกสำรวจแล้ว โอ้ยดันข้างล่างเพื่อนลงแล้วนี่หว่า เหล็กตรงนี้โอเค น่าจะเป็นดันเดียวกันนะมันเชื่อมกันด้วย ใช่เลย ถ้าขุดตรงนี้ ลาวา เชี่ยข้างๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นยังไงก่อน โอเค <coughs> เดี๋ยวค่อยหาทางขึ้น มีเหล็กเดี๋ยวจำไว้ก่อน เอสโซนตรงนี้ ใกล้ๆนะ เพชรหรือเปล่าอันนั้น ดวนจำทางก่อนนะ ข้างบนนี้ ไฟไม่เยอะ มาแล้วครับศัตรูตัวแรกของเรา เชี่ย ข้างล่างนี่อะไร อ่ะฮะ เจเลสตูนนะทุกคน บอกแล้วว่าเราน่าจะทำประตูนรกได้นะ ถ้าเราได้ไอ้ เขาเรียกอะไรเพชรได้เพชร ตรงนี้มีเหล็กเหล็กเหล็ก ของที่หลงทางแล้วจังหวะนี้ โอเค พูดถึงเหล็กเนี่ยมันก็เยอะนะ สัตว์จะบอกว่าก้อนเดียว มองไปตรงไหนนะเมื่อกี้ อ๋อ ได้แล้วมันก็มาถึงครับ ทุกคน เจอเพชรครับผม ครับ พอเผาเหล็กกันไม่เอาที่ขุดเหล็กลงมาด้วย3ก้อนนะลูกเดี๋ยวขุดดูก่อนได้จะได้กี่ก้อน ทองก็เยอะนะ ยังไม่สนใจเท่าไหร่ สูยุหินเต็มตัวครับ เป็นยุคหินบ้าอะไรยุคเหล็ก โอ้ my god Diamond ทำไมไดมอนด์มันต้องอยู่ใกล้ๆลาวาด้วยวะ งงเหมือนกันนะบางที มีเยอะจะทำรางรถไฟเอาชาวบ้านมา ก่อนเดี๋ยวก็ เปลี่ยนเส้นทางก่อนจังหวะนี้ มองเมื่อกี้มองข้าม skeleton นะเมื่อกี้ จะมาเอาเหล็กตรงนี้ ทองยังไม่สนใจอะทองตอนนี้ เอาเหล็กกับเพชรไว้ก่อน redstone แล้วก็ lapis แค่นี้ก็ได้อยู่ เดี๋ยวเข้าไปเอาแล้วกัน ฝั่งนี้ก่อน บอกว่าเป็นหุบลาวาใหญ่อะข้างหน้า โอ้ ไม่ใช่ถ้ำเล็กๆแล้วนะครับเนี่ย ซอมบี้ ระวังหลังไว้ก่อน เดี๋ยวมันขึ้นมาตุ๋ย เล่น hardcore mode โอ้โหโดนบ่อยอะไม่ creeper ก็ ซอมบี้อะมันยังไง พูดไม่ทันขาดคำ ไม่ซอมบี้ก็ creeper อะตอนเล่น hardcore เด่นกระดอนไปหมดอะโดนเข้าไป โอเค ได้แล้วไปต่อแล้ว เราก็เอาไว้ก่อน ไม่พ้นมือพี่น้อง ที่บอกเลย ไอ้เหี้ยปิดยังไงวะ ต้นตอมันโอเค ผมบอกเลยถ้าเม็ดนี้ไม่โผล่มาข้างนอกนะ ไม่เห็นนะเมื่อกี้ เดี๋ยว EP หน้าเราตะลุยนรกกันดีกว่า นี้ลงเหมืองหาแร่ไปก่อน แจ็คพอตเนี่ย เจอ redstone ด้วย หมดแล้ว เพชรเรามีกี่เม็ดละ10 เม็ดแล้วครับ เฮีย เอาไปมาได้เพชรเยอะกว่าเหล็กอะ เฮ้ย เห็นไหม มันมาอีกแล้ว Thank you Thank you for you เลย และ นี่ปักไฟไว้ว่าเราเคย สองตัว เชี่ย ไปก่อนไปก่อน เชี่ย ก็จะให้มันตายหมูเชี่ยไม่ตายเฉย เอ้า เสียงอะไรวะ สัตว์อย่างร้อนน่ะ เสียง creeper ระเบิดกล้องว่ะเสียงกล้อง เรียบร้อย นะ ตรวจสอบหนังสือ TNT อะไร ไม่สรุปเป็นเสียงอะไรอ่ะ เอาแล้วจังหวะนี้ ความซอมบี้กันไปเลยครับ ตรงนี้เป็นลาน กว้าง เอาขวานมาทุกคน เหล็กบ้านเราก็ขาดแคลนเหมือนกัน วันนี้เราต้องขุดไปก่อน หมดครับจังหวะนี้หมด ทองด้วย เข้าไป creeper ลงหลุมมานะ โอ้โหไอ้สัตว์ จะไปยังไงวะเนี่ย ฝนตกเหรอข้างบน ทุกคนดู โอ้โหนี่มันห้องโถงอะไรวะเนี่ย ก็เยอะเกิน เดี๋ยวนะ skeleton ท่านเกาะทองเหรอ ที่อยากจะสู้ยังไงวะ รอ creeper ไปปะ ตายคู่ เป็นสูตรนะทุกคน ฆ่ากันเองอะ เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวดูมันเป็นสูตร แมงมุมหยักใหญ่ทั้งหลาย นี่มัน ตั้งแต่เราลงมานี่เรายังไม่ได้เจอนี่เลยนะ ถ่านนะ ถ่านหินนะ เคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนเราค่อยขุดแร่เนี่ย เฮ้ยเจอเพชร ถ้าไม่โดนเพชรกูไอ้สัส ไม่ได้เยอะ โดนนะกูบอกให้ กูโดนนะ นะคลิปของ creeper อย่าเข้าหลังไอ้สัตว์ ยัง โอเค19 เมตรเลยป่ะ เอาเรื่องนะครับเนี่ย แล้วครับ อัพอัพอัพ ทอง ทองเราไม่สนใจได้ปะ ทองมันก็มีค่าเหมือนกันเนาะเอาไปเลย เอาไปลบกล่องอะมีไปดับกล่องไว้ ทอง ลาพิส โอเค ถ้าเราจะเอาอะ part หน้าเราค่อยมาเอาอีกรอบหนึ่งเว้ย part หน้าจะเป็น แต่ลุยเนี้ยเดี๋ยวผมมาลงเหมืองนอกรอบ เดี๋ยวคลิปมันจะน่าเบื่อเกินไปลงเหมือง2รอบไอ้2 EP นู่นแหละ ฮะ เราลงเหมืองแล้วก็ ที่หน้าไปตะลุยนรก ใครนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ ผมสู้ไม่เก่งด้วยทีนี้ ขนาดสู้กับ skeleton สู้กับอะไรยัง สู้ไม่ค่อยได้เลย ง่ายๆวะ ว่าแล้วเหี้ย ตกหลุมนี้ ไปหมดด้วย ไปหมดแล้ว ขึ้นยาวๆครับจังหวะนี้ สัตว์ไม่ใช่คุณลืมทางขึ้นกูแล้วเหรอ ตรงนี้ตรงนี้ทำได้ ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็ขึ้นไปได้ ต้องต่อหินขึ้นอะ ทางไหนไปสัตว์ โอ้นี่ <laughs> เลยดาขึ้นตัวเองเหี้ย ไปขึ้นไปเดี๋ยวตักขึ้นไปข้างบนเลยครับ โอ้ข้างบนฝนตกไอ้เหี้ย ว่าอยู่เสียงฟ้ามาจากไหนแต่มันไม่น่าลงไปถึงใต้ดินขนาดนั้นนะ ทุกคน นี่ สำหรับแร่ที่เราได้มาในวันนี้นะเรียงก่อน เพชร19 เม็ด <laughs> ได้อย่างเยอะแล้วก็ redstone หนึ่งชุดกับอีก48อันเด็ก6อันนะรวมอันนี้เป็น7ทอง20ถือว่าคุ้มนะเราลงแค่ไม่กี่ชั่วโมง ไม่ถึงชั่วโมงเลยมั้ยครึ่งชั่วโมงถึงเปล่า แล้วก็ได้เพชรมาเยอะขนาดนี้ว่าคุ้มนะ ของไม่จำเป็นก่อน เอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน บ้านใหม่เรายังไม่มีนี่เว้ย เอากับอันนี้พอดี นี่ได้ลาปีดมาด้วย โอเคครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบาย